โคมไฟโซลาร์เซลล์แบบหัวเสานะครับ หัวเสาบ้านนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟแล้วครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น X70 นะครับ มีไฟ 2 สีอยู่ในตัวเดียวเดี๋ยวผมอธิบายวิธีใช้ให้ครับ มันจะมีเป็นอย่างนี้มานะครับ ตัวเนี้ย เราสามารถต่อไฟบ้านได้เองนะครับ แล้วก็ซื้อหลอดไฟมาใส่เอา ก็ใช้เป็นโคมแบบเดิมเราครับเดี๋ยวก่อน โคมแบบเดิมเราครับ ใช้หลอดไฟเอาครับ เป็นสวิตช์ภายในบ้านนี่ครับเขามีสายไฟมาแล้วก็ขั้ว E27 ซื้อหลอดไฟทั่วไปใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเราไม่ต้องใช้เป็น ไฟแล้วครับ ไม่ต้องเปลืองไฟแล้วครับ ก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์เอาครับนี่ เวลามืดจะติดเอง ไม่ต้องไปคอยเปิดปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็เวลาแดดมาก็จะดับเองตอนเช้านะครับ ข้างในจะมีสวิตช์เห็นไหมครับเดี๋ยวผมผลักสวิตช์ปิดก่อน สวิตช์ต้องผลักแบบขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงเนาะ พอขึ้นลงเนี้ยมันจะปิดนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนไฟ ขั้นแรกก็จะเป็นไฟขาว ผลักแบบขึ้นลงเอาอะครับ มันถึงจะปรับได้นี่ไฟขาว แล้วแต่ชอบครับ อันนี้ไฟขาว ใครชอบไฟขาว ใครชอบไฟเหลืองก็ปรับเอาครับ ปรับแบบขึ้นลงนะครับ ลงแล้วก็ขึ้นนะครับ มันถึงจะเปลี่ยน step ให้เรานะครับ อันนี้เป็นไฟเหลืองแล้ว เป็นไฟเหลืองแล้วก็อีก step หนึ่งก็คือปิดนะครับ ขึ้นลงเหมือนเดิมครับ ขึ้นลงเหมือนเดิม ก็จะเป็นปิด ปรับตามชอบเลยครับ ใครชอบไฟแบบไหน ตั้งไว้ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวแล้วต่อไปมันก็จะจำไฟเราแบบนี้ครับ มืด ติดเอง เช้ามาดับเองครับ ไม่ต้องไปยุ่งแล้วครับ ก็ประหยัดไฟแน่นอนครับค่าไฟ0 บาทแน่นอนครับ ไม่ต้องใช้ไฟแล้วครับ เดี๋ยวนี้ ไฮเทคแล้วครับ ราคาถูกๆจาก HVGROUP ครับ ฝากด้วยครับ JDX 70 นะครับ ราคาถูกครับ ถูกมากๆเลยครับ ฝากด้วยครับ